สวัสดีนักเรียนป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการลบทศนิยมเป็นชั่วโมงที่สองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดนะคะก็มีกิจกรรมเกมนะคะมาให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดกันก่อนนะคะอ่ะกิจกรรมเกมนะคะมีชื่อว่า Math Puzzle นั่นเองนะคะปริศนาคณิตศาสตร์นะคะหรือว่าปริศนารูปภาพนะคะวิธีการเล่นเกมนะคะก็คือให้นักเรียนทุกคนนะคะแก้ไขนะคะปริศนาในแต่ละบรรทัดนะคะอ่ะปริศนาภาพนี้นะคะก็ ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็คือให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะว่าอ่ะลูกหมูเนี่ยอ่าสามตัวนะคะบวกกันได้เท่ากับสามแสดงว่าหมูหนึ่งตัวมีค่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็บรรทัดที่สองนะคะกบสามตัวบวกกันมีค่าเท่ากับหกนะคะกบหนึ่งตัวมีค่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็บรรทัดที่สามนะคะช้างนะคะสามตัวนะคะบวกกันนะคะได้เท่ากับสามสิบช้างหนึ่งตัวมีค่าเท่าไหร่แล้วก็บรรทัดที่สี่เลยนะคะก็จะเป็น กบนะคะค่าของกบบวกหมูหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะแล้วก็บวกช้างหนึ่งตัวนะคะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะครูมดนะคะก็จะให้ระยะเวลานะคะหนึ่งนาทีนะคะสำหรับแก้ไขปริศนาภาพนี้นะคะเริ่มจับเวลาค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเวลาครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะมาดูเฉลยกันค่ะบรรทัดที่หนึ่งนะคะหมูเหมือนกันสามตัวบวกกันได้เท่ากับสามแสดงว่าหมูหนึ่งตัวนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะคะเพราะหนึ่งบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสามนะคะ ต่อมานะคะ อ่ากบนะคะ เหมือนกัน สาม ตัวบวกกันได้เท่ากับ หก แสดงว่ากบ หนึ่ง ตัวมีค่าเท่ากับ สอง เพราะว่า สอง บวก สอง เป็น สี่ บวกอีก สอง เป็น หก นะคะ มาดูบรรทัดที่ สาม นะคะ ช้างนะคะ เหมือนกัน สาม ตัวบวกกันได้เท่ากับ สามสิบ แสดงว่าช้าง หนึ่ง ตัวมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ เพราะว่า สิบ บวก สิบ ได้ ยี่สิบ แล้วบวกอีก สิบ เป็น สามสิบ บรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดที่ สี่ กบมีค่าเท่ากับ สอง หมูมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ช้างมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ การทำบวกลบคูณหารละคนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นให้เริ่มทำเครื่องหมายบวกที่อยู่ทางซ้ายมือเราก่อนนะคะ อ่ะ ก็คือเอา สอง บวกกับ หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม นะคะ ได้ผลลัพธ์นะคะ เท่ากับ สาม เอาไปบวกกับ สิบ เป็นเท่าไหร่คะ สอง บวก หนึ่ง บวก สิบ เป็น สิบสาม นั่นเองนะคะ ปริศนาภาพนี้นะคะ ตอบ สิบสาม นะคะ ใครที่ทำถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้รัวๆเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันได้นะคะ อ่ะ ซึ่งการ อ่า วิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบทศนิยมนะคะ เป็นชั่วโมงที่สองนะคะ ก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะคะ หรือปัญหาในชีวิตจริงที่เกี่ยวข้องกับการบวกลบนะคะ สองขั้นตอนนะคะ ของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งได้นะคะ อ่ะ ซึ่งโจทย์ที่ครูมดได้นำมาให้นักเรียนได้วิเคราะห์ในวันนี้นะคะ ครูมดพูดเลยว่าเป็นการลดลบทศนิยมนะคะ แต่ทำแบบสองขั้นตอนนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ อ่ะ โจทย์นะคะมีอยู่ว่า แอนมีที่ดิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ ต่อมารับมรดกอีก สิบแปด ไร่ แอนปลูกยางพารา สิบจุดเจ็ดห้า ไร่ ที่ดินที่เหลือทั้งหมดปลูกปาล์มน้ำมัน แอนปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่ จากโจทย์ปัญหานะคะ เราก็จะเริ่มสู่กระบวนการวิเคราะห์ในขั้นที่หนึ่ง ก็คือวิเคราะห์ โจทย์ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือแอนปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่ ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแอนนะคะ มีที่ดิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ ต่อมาได้รับมรดกอีก สิบแปด ไร่ แอนปลูกยางพารา สิบจุดเจ็ดห้า ไร่ ที่ดินที่เหลือทั้งหมดนะคะ ปลูกปาล์มน้ำมัน นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก จากโจทย์ปัญหาของเราก็ไปดำเนินการวิเคราะห์ในขั้นที่สอง ก็คือวางแผนในการแก้ปัญหานะคะ โดยวาดรูปบาร์โมเดลนะคะ จากโจทย์ปัญหาของเรานะคะ ทำให้วาดรูปบาร์โมเดลวิธีคิดได้สองบาร์ดังนี้นะคะ อ่ะ บาร์ที่หนึ่งเนี่ยอ่า จะเป็นบาร์ของที่ดินทั้งหมดถูกต้องไหมคะอ่ะที่ดินทั้งหมดเราจะหาได้อย่างไรก็คือจะเป็นบาร์นะคะ บาร์แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะในบาร์ที่หนึ่งนะคะคือส่วนของสีเขียวและสีชมพูส่วนของสีเขียวจะต้องมีมากกว่าสีชมพูเพราะว่าส่วนของสีเขียวเนี่ยเป็นที่ดินเดิมใช่ไหมคะที่เขามีอยู่ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ แล้วทีเนี้ยเขามาได้มรดกเพิ่มอีกใช่ไหมคะสิบแปดไร่นะคะดังนั้นจึงต่อด้วยแถบบาร์สีชมพูนะคะอ่าบาร์สีชมพูเนี่ยก็คือสิบแปดไร่ทีเนี้ยที่ดินทั้งหมดคืออะไรที่ดินทั้งหมดก็คืออ่าบาร์สีเขียวที่รวมกับสีชมพูนะที่อยู่ต่อกันนะคะก็คือเป็นส่วนของ ของที่ดินทั้งหมดนะคะ ของแอน ต่อมานะคะก็คือเราจะในขั้นที่หนึ่งที่เราจะคิดนะก็คือเราจะต้องหาที่ดินทั้งหมดของแอนโดยการเอา สามสิบเจ็ดจุดห้า บวกกับ สิบแปด ได้เท่ากับ ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่ ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่คืออะไรคือที่ดินทั้งหมดมาดูในบาร์ที่สอง บาร์ที่สองก็จะมีลักษณะนะคะความยาวนะคะเท่ากับบาร์ด้านบนนะคะ อ่ะแต่เป็นแต่ทั้งแถบนะคะคือเป็นสีเหลือง เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราได้ที่ดินทั้งหมดมาแล้วเนาะก็คือจะเขียนปีกกาคุมนะคะด้านบนจะเขียนว่าที่ดินทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่นะคะ ทีนี้นะคะเขาก็จะมีเส้นประเส้นประคืออะไรคือแบ่งถูกไหมแบ่งปลูกยางพาราเนี่ย สิบจุดเจ็ดห้า ไร่ดังนั้นนะคะส่วนที่แบ่งน่ะจึงน้อยกว่านะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือ ห้าสิบห้าจุดห้า ใช่ไหมคะแต่เมื่อทำยางพาราไป สิบจุดเจ็ดห้า ไร่เราก็แบ่งให้พื้นที่มันน้อยหน่อยนะคะ อ่ะแสดงว่าส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือเยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของอ่า ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะอ่ะเมื่อเราแบ่งเนี่ยโจทย์บอกว่าปลูกอ่าปลูกยางพารานะคะ อ่า สิบจุดเจ็ดห้า ไร่นักเรียนจะเห็นปีกกาด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็จะเขียนว่ายางพารานะคะ สิบจุดเจ็ดห้า ไร่อย่างนี้ แล้วก็ด้านล่างอีกส่วนหนึ่งก็จะเขียนว่า ปาล์มน้ำมันนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นปลูกปาล์มน้ำมันซึ่งเรายังไม่ทราบว่ากี่ไร่แต่เราหาได้โดยการ ทำไงคะหาได้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะที่ดินที่เหลือนะคะก็คือเอาที่ดินทั้งหมดนะคะ ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่เนี่ย ไปลบกับส่วนที่ทำยางปลูกยางพาราก็คือ สิบจุดเจ็ดห้า ไร่นั่นเองดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะจากวิธีคิดที่เราวาดได้ดังนี้นะคะก็คือจะต้องวิธีทำนะคะจะต้องทำถึงสอง ตอนด้วยกันด้วยกันตอนแรกคือเอาที่ดินมาบวกกันเพื่อหาที่ดินทั้งหมดตอนที่สองเอาที่ดินมาลบกันเพื่อหาที่ดินที่เหลือถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็จากที่เราวาดบาร์โมเดลได้ดังนี้นะคะก็ทำให้เรานะคะ อ่า แสดงวิธีทำนะคะได้ดังนี้นะคะมาดูวิธีทำของเรานะคะ วิธีทำนะคะ อ่ะวิธีทำครูมดก็จะเขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกมาก่อนก็คือแอนมีที่ดินเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ เพราะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยอันนี้จะเป็นการทำทั้งบวกทศนิยมแล้วก็ลบลบอ่าลบทศนิยมนะคะทำถึงสองขั้นตอนดังนั้นเนี่ย เราจะต้องไล่ทีละ step step แรกเราจะต้องหาที่ดินทั้งหมดก่อนก็คือเราจะต้องเขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือแอนมีที่ดิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่นะคะต่อมาได้รับมรดกอีก สิบแปด ไร่ แอนมีที่ดินทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดห้า บวก สิบแปด เท่ากับ ห้าสิบห้า อ่ะ ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่นะคะ แอนปลูกยางพารานะคะอ่ะเนี่ยคือเราได้ที่ดินทั้งหมดแล้วที่บรรทัดนี้นะคะ ต่อมาเอาจากสิ่งที่โจทย์บอกมาต่อก็คือแอนเนี่ยปลูกยางพารา สิบจุดเจ็ดห้า ไร่นะคะ และโจทย์ก็บอกต่ออีกว่าที่ดินที่เหลือทั้งหมดเนี่ยปลูกปาล์มน้ำมัน นั่นคือแอนปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยก็คือเอาที่ดินทั้งหมดนะคะไปลบกับที่ดินที่ปลูกยางพาราก็คือ ห้าสิบห้าจุดห้า ลบกับ สิบจุดเจ็ดห้า เท่ากับ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่ ดังนั้นแอนปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่ ตอบนะคะแอนปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ย สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่นะคะอ่ะวิธีทำก็จะเขียนได้แบบนี้แต่ทีนี้นักเรียนบางคนอ่ะทีนี้ครูจะมาแสดงการบวกนะคะทศนิยมและลบทศนิยมให้ดู ก็คือเวลานักเรียนจะตั้งบวกทศนิยมนะคะอันนี้จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นจำนวนนับนะคะ อ่ะวิธีการตั้งบวกบวกหรือลบทศนิยมเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือตั้งจุดทศนิยมให้อยู่ตรงกันนะคะแล้วก็หลักให้อยู่ตรงกันนะคะตัวเลขหน้าจุดก็คือจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะตัวเลขหลังจุดนะคะถัดไปนะคะทางด้านขวานะคะก็คือจะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะอันนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด จุดห้า ตั้งนี้นะคะ บวกกับสิบแปด สิบแปดเนี่ยแปดตรงนี้คือหลักหน่วยอ่ะตั้งแปดให้ตรงกับหลักหน่วยหนึ่งคือหลักสิบทีเนี้ยตรงนี้ไม่มีจุดทศนิยมเราก็ใส่จุดให้เขาได้นะคะเพื่อที่ว่าจะยึดหลักให้ตรงกันเนาะใส่จุดตรงนี้ไม่มีตำแหน่งหลังจุดให้ใส่เป็นศูนย์แทนไป บวกกันนะคะเป็นห้า ให้บวกอ่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก่อนเนาะก็คือบวกจากทางขวาไปทางซ้ายนะคะจุดใส่ให้ตรงกันเหมือนเดิม เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่บวกทดหนึ่งเป็นห้านี่คือที่ดินทั้งหมดคือ ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่ต่อมา เอา ห้าสิบห้าจุดห้า ไร่นะคะ ห้าสิบห้าจุดห้า นะคะ ไปลบกับ อ่ะจุดทศนิยมตั้งให้ตรงกัน สิบนะคะอ่ะ สิบ จุดเจ็ดห้า อ่ะทีนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ มันไม่มีอ่าตำแหน่งที่สองก็ให้ใส่ศูนย์แทนไปในตำแหน่งที่สองเนาะ ดำเนินการลบนะคะลบจากทางขวามือสุดไปซ้ายมือนะคะ ศูนย์นะคะลบห้าไม่ได้นะคะดังนั้นศูนย์ต้องไปยืมอ่าตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยมาหนึ่ง สิบนะคะ ก็เป็นสิบตรงนี้ก็จะเหลือสี่ สิบลบห้าเหลือห้า สี่นะคะลบเจ็ดไม่ได้นะคะไปยืมหลักข้างหน้ามาหนึ่ง เป็นสิบสี่ ตรงนี้เหลือสี่นะคะ สิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด จุดตรงนี้ใส่จุดให้ตรงกัน สี่ลบศูนย์นะคะได้เท่าไหร่คะได้สี่ ห้าลบหนึ่งได้สี่ดังนั้นคำตอบจึงตอบ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า วิธีการตั้งบวกและตั้งลบทศนิยมคือใช้หลักการนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็มาสรุปนะคะ สรุปเลยนะคะนะคะการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะก็คืออาจใช้นะคะกระบวนการแก้ปัญหาตามขั้นตอนดังนี้ขั้นที่หนึ่งเลยคือทำความเข้าใจปัญหาก็คือวิเคราะห์ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรขั้นที่สองวางแผนการแก้ปัญหาคือวางแผนโดยการวาดวิธีคิดนะคะเป็นบาร์โมเดลนะคะ ขั้นที่สามเลยดำเนินการตามแผนนะคะก็คือแสดงวิธีทำนั่นเองขั้นที่สี่ตรวจสอบนะคะก็คือคำตอบที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเราก็ไปดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะใบงานของเราในชั่วโมงนี้เป็นใบงานที่สิบนะคะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการลบทศนิยมเป็นชั่วโมงที่สอง ไฟล์ใบงานที่สิบนี้นะคะครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะให้นักเรียนทุกคนสามารถเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ โจทย์นะคะก็จะมีหนึ่งข้อด้วยกันนะคะโจทย์นะคะที่ครูมดเอามานะคะก็คืออ่าเป็นโจทย์คล้ายกับตัวอย่างทั้งหมดเลยนะคะวิธีคิดก็จะวาดเหมือนกันเลยนะคะแต่ตรงวิธีทำนะคะก็นักเรียนก็ต้องก็เหมือนกันนะคะแต่นักเรียนจะต้องใช้คำให้ตรงกับโจทย์ของตัวเองนะคะอ่าโจทย์มีอยู่ว่าดนัยมีที่นา สี่สิบสามจุดเจ็ด ไร่ต่อมาได้รับมรดกอีก สิบสี่ ไร่ดนัยปลูกข้าวหอมมะลิ สิบเจ็ดจุดสองห้า ไร่ ที่นาที่เหลือทั้งหมดปลูกข้าวเหนียว ดนัยปลูกข้าวเหนียวกี่ไร่อ่าก็จะคล้ายกันนะคะอันนี้ไม่ใช่หาที่ดินทั้งหมดแล้วนะเราจะต้องหาที่นาทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็ ไปลบกับที่นาที่ปลูกข้าวหอมมะลิไปนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นปลูกข้าวเหนียวนะคะกี่ไร่ นะคะอ่ะ การทำใบงานที่สิบนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะทำใส่ในสมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองนะคะวิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเราโดยให้นักเรียนทุกคนนะคะขึ้นหน้าใหม่นะคะพื้นที่ในการทำใบงานที่สิบนี้นะคะครูมดให้แค่สองหน้ากระดาษเท่านั้นนะคะแล้วแต่ว่าใครจะ ทำแบบหน้าเดียวแล้วเสร็จหรือว่าใครทำถึงสองหน้าอาจใช้พื้นที่ในการทำถึงสองหน้าก็ได้นะคะดังนั้นนะคะไฟล์การส่งงานเนี่ยครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้สองไฟล์นะคะ อ่าไฟล์ที่หนึ่งนะคะ ก็ส่งหน้าที่หนึ่งที่นักเรียนทำไฟล์ที่สองส่งหน้าที่สองที่นักเรียนทำนะคะ ถ้านักเรียนคนใดใช้พื้นที่ในการทำแค่หน้าเดียว นักเรียนก็ถ่ายหน้าเดียวของนักเรียนส่งไฟล์งานที่หนึ่งไฟล์เดียวนะคะ ไฟล์งานที่สองหนูไม่ต้องส่ง แต่ถ้านักเรียนคนใดใช้พื้นที่ในการทำงานถึงสองหน้ากระดาษด้วยกัน ถ่ายหน้าแรกส่งไฟล์งานที่หนึ่งถ่ายหน้าที่สองส่งไฟล์งานที่สองนะคะอ่าเข้าใจตรงกันแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะอ่าเมื่อเรียนคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ก็ตั้งใจทำใบงานแล้วก็ส่งงานให้ตรงต่อเวลาที่ครูมดกำหนดเลยนะคะ ใบงานไม่ยากเลยนะคะ จะคล้ายกับตัวอย่างเหมือนกันทุกครั้งเลยนะคะ ที่ครูมดนำมาให้นักเรียนทำนะคะ อาจจะเป็นแบบใช้คำเปลี่ยนไปนะคะอ่าเพื่อที่ว่าจะดูว่านักเรียนเนี่ยจะทำได้อยู่ไหมเมื่อใช้คำเปลี่ยนไปเปลี่ยนสิ่งของแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขแค่นั้นเองนะคะ แต่หลักการทำเหมือนกับตัวอย่างที่ครูมดได้สอนไปข้างต้นคลิปเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ